ลงเลยลงเลย อืมเนี่ยช่วงล่างดีขี่ลุยพอได้ครับ
ตัว ถังนะครับ ตรงนี้เป็น cover นะ สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนสีได้ครับ ไม่เหมือนตัว Full Throttle นะครับ ก็จะมี
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาขี่ Icon Black กันต่อเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ นี่เอ๊หน้าจอสวย นี่เปิดมามีความเป็น Gen X <laughs> มาเราลองขี่กันต่อ พอไม่เป็นท่อเทอร์มิโนมิแล้วรู้สึกเสียงมันสุภาพขึ้นจังเลยครับ <laughs> โอ้นุ่มนวลจัง อันนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะ โอ้โห คันที่แล้วรู้สึกก้าวร้าวมาก เออ ก็ดีครับ ก็ดี ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็คนที่ไม่ได้ชอบขี่ที่ไม่ใช่ชอบที่จะขับรถเร็วมากครับ อ่า ไปกันแบบสบายๆครับ อืม กระแทกคันเร่งก็มาอยู่นะ แต่ว่ามาแบบ นุ่มนวลกว่าตัว Full Throttle ครับ เนี่ยดันก็มาอยู่ แต่อาจจะไม่ดึงเท่าครับ อันนั้นคือเปิดแล้วดึงเลย ช่วงล่างดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เนี่ยเจอรอยต่อถนนก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านขึ้นมืออะไรนะ ช่วงล่างดีครับ เนี่ยเจอถนน เททับก็ไม่กระเด็นกระดอนนะ ขี่สนุกครับ สไตล์รถ Scrambler เนี่ยแหละมันก็เป็น modern classic อะเนาะ มันก็จะถ้าขับขี่ก็จะไม่ได้เครียดมาก เหมือนพวกรถสปอร์ตครับ อืม อืม ช่วงล่างก็ช่วงล่างตัวเดียวกับ Full Throttle นะครับ ระบบเบรก โช้คเหมือนกันครับ ตัว Icon Black ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะราคาถูกกว่า ประมาณ สามสี่ หมื่นได้นะครับ ก็ลองไปชั่งใจกันดูครับว่าชอบแบบไหนเนาะ แต่ผมว่า ทั้ง Full Throttle แล้วก็ทั้ง Icon Dark Icon Black เนี่ย มันขี่ง่ายนะ มันเหมาะสำหรับมือใหม่ทั้งคู่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าแนวทางที่จะเอาไปแต่งไป custom กันแล้วแหละ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากเอาไปแต่งเองแบบใช้งานเฉพาะทางอะเนาะ อย่างว่าจะไปใช้ touring ก็จะทำ rack ท้ายแล้วก็แขวนกระเป๋าอะไรก็ใช้ตัวออกตัวธรรมดาก็ได้นะ อย่าง Icon Yellow หรือ Icon Black ก็ได้ครับ แต่ถ้า แต่ถ้ามองว่าอยากได้ความสุดอะอยากได้ของแต่งโรงงานติดรถมาเลยก็ Full Throttle ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คนนะ <laughs> อืม แต่ขี่ง่ายควบคุมง่ายทั้งคู่เลย กระชับเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเอาจริงๆก็ตึงมือได้เหมือนกันแหละ แต่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ คือเวลาเราดัน เวลาเราดันมันไม่ได้กระชากอะไรแรง มันค่อยๆมาจนถึงจุดที่แบบปุ๊บแป๊บเดียว มันก็ตึงมือได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้รอนานมาก แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย smooth มือมากเลย มันควบคุมได้แม่นยำทำให้รถ ขี่ง่ายเข้าไปอีกครับ เดี๋ยวเข้าไปในราชภัฏกันก่อน <laughs> แค่คันนี้แฮนด์ก็ยังเป็นแฮนด์ fat bar นะ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์อ้วนแฮนด์ยาวอยู่นะครับ ก็เป็นแฮนด์สไตล์รถ Scrambler เลย ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันจะมีผลกับท่ายืนขี่ครับ แต่ว่าไอตัว Full Throttle อ่ะ มันจะเป็นแฮนด์อ้วนเลยนะ มันจะเป็นแฮนด์แบบ flat track เลย มันจะดึงเข้าหาตัวมากกว่า คันนี้ คันนี้รู้สึกว่าเออท่าขี่มันจะหลังตรงกว่านะ ตัวมันจะไม่ได้ไปข้างหน้ามากกว่า เหมือนตัว Full Throttle ครับ สบายกว่านิดหน่อย <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดทรงนั่นแหละ <laughs> ตัวนี้มันเหมือนแบบมันมีความเป็นสีสันวัยรุ่นอ่ะเออประมาณนั้น อึ๊บลองปั๊มปึ้งปึ้งอ่า smooth smooth นุ่มมือนุ่มมือไม่กระเทือนขึ้นมือเลย ช่วงล่างเอาอยู่ ช่วงล่างเอาอยู่ แล้วก็ไม่มีคันนี้ไม่มี quickshift นะครับ ก็ กำคลัตช์เข้าเกียร์ปกติ แต่ quickshift ก็เป็นของแต่งไปซื้อเพิ่มได้นะ เขาบอกว่าสามารถซื้อ quickshift ของตัว Full Throttle มาใส่ตัวธรรมดาได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ก็ไปดูราคาของแต่งเอาว่าแพงไม่แพงยังไงเนาะ <laughs> ลงเลยลงเลย อืมเนี่ยช่วงล่างดีขี่ลุยพอได้ครับ รถมันเบาอะเรื่องของเรื่องรถมันเบาแล้วรถมันไม่สูงอะมันควบคุมง่ายเบาะเตี้ยมากเลย พอขี่ลุยๆอย่างนี้ก็สบายมันควบคุมง่าย แล้วคันเร่งไฟฟ้ามัน smooth มือด้วย
ลุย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 เข้ามา <laughs> ตัวนี้ก็ท่าขับขี่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ต่างกันมากครับสำหรับตัว Icon Black ก็จะเป็นตัวเนี่ยก็เป็นสไตล์เข่าหนีบถังเหมือนเดิมนะ แล้วก็แฮนด์มันดึงเข้าหาตัวน้อยกว่านิดนึงครับเอ่อแต่ว่าตัวเราก็กระชิกไอ้ grip กระชับเข้ากับรถเลยเลยอยู่แล้วครับ นี่ก็จะเป็นท่าขับขี่แบบนี้เลยนะ คือมันหมุนแฮนด์ง่ายมากแล้วรถมันกระชับครับ <laughs> สำหรับ ตัว ถังนะครับ ตรงนี้เป็น cover นะ สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนสีได้ครับ ใครที่อยากจะเบิกอะไรแล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นสีต่างๆของตระกูล Scrambler Next-Gen นะ สามารถทำได้ไม่ยากครับ ตรงนี้เนี่ยถอดออกได้หมดเลยนะ เป็นมันเป็น cover หมดเลยครับ ก็จะอยากได้เป็นสีสันแบบไหนก็เอาไปทำสีง่ายนะ คือรถเขาออกแบบให้แบบว่าเราสามารถใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปในรถคันนี้ได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Official หรือว่าอยากจะเอาไปทำสีแต่งสีเองก็ทำได้ง่ายนะ เป็นรถที่แบบดูแบบมีความแบบเป็นวัยรุ่นมากๆเลย <laughs> เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะคือ gen นี้ได้แชสซีรถใหม่ น้ำหนักรถมันเบาลงครับ มันทำให้การควบคุมง่ายขึ้น แล้วผมก็รู้สึกด้วยนะว่ามิติรถอ่ะมันเล็กแล้วมันกระชับกว่าตัวเดิมนะ ตัวเดิมมันยังแบบดูมีความเป็นรถคลาสสิกมาก <laughs> ยางนี้ก็เป็นยาง Dual Purpose นะ ยางวิ่งได้สองเส้นทางก็เป็นปกติของรถสไตล์ Scrambler นะ มันก็จะแบบออกแนวแบบลุยได้นิดๆลุยได้เบาๆอะไรอย่างนี้ครับ เครื่องยนต์ก็ เครื่องยนต์บล็อกเดิม แล้วก็ เบรกหน้าเบรกหลังเป็น Brembo ทั้งคู่นะครับ แต่เบรกหน้าเดี่ยวเนี่ย ผมลองแล้วนะ คือจานเบรกเขาใหญ่ขึ้น รู้สึกว่าเบรกดีเอาอยู่นะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นดิสหน้าคู่ก็ได้ แต่ performance กับรถสไตล์เนี้ยผมว่าเบรกตัวนี้เอาอยู่แล้วล่ะ กำลังเครื่องก็แรงแต่รถควบคุมง่ายอ่ะ แล้วก็ตัวรถไม่สูงนะ เบาะค่อนข้างต่ำครับ อย่างที่นั่งให้ดูแล้ว ตัวนี้ก็คิดว่าใครๆก็ขี่ได้นะ <laughs> เนี่ยครับดิสเบรกหลังก็เป็น Brembo นะ อยู่กระปุกน้ำมันเบรก ยางก็เป็น Pirelli ครับ เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส นะ ก็เป็นยาง Dual Purpose แหละ รถอิตาลีก็ยางอิตาลีเนาะ <laughs> เครื่องยนต์บล็อกนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาด้วยแหละ จากที่เคยขี่มาจากตัวโมเดลเดิม Uber Motard นะ ผมว่ามันเสถียรมากๆเลย ใครที่แบบว่าอยากขี่ Ducati แล้วรู้สึกว่าอย่างไปขี่ Monster มันอาจจะโหดแล้วก็ซิ่งไปนะ ก็ Scrambler เนี่ยก็เป็นตัวทางเลือกนะ สำหรับใครที่แบบอยากมี Ducati คันแรกขี่ชิวๆอ่ะ Scrambler เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีครับ <laughs> รถก็หล่อเหลาเอาการ อันนี้ก็จะเป็นจุดยิงไฟสูงนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดต่างๆนะ ไฟสูงไฟต่ำแตร อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ run off นะครับ ไฟฉุกเฉินนะ แล้วก็กระปุกน้ำมัน กระปุกกระปุกน้ำมันคลัตช์ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นกระปุกเบรกนะ ก็เป็นเหมือนเป็น Brembo เต็มระบบเลยนะเนี่ย เออ <laughs> แล้วก็คลัตช์เป็นน้ำมันก็บีบง่ายนะ รถก็มี slipper clutch แล้วก็ทำให้ควบคุมเข้าเกียร์ได้แม่นยำขึ้นนะ คือระบบควบคุมการขับขี่เนี่ย มันก็มาอยู่แล้วนะ ควบคุมจากตรงนี้ พอมันมีระบบควบคุมการขับขี่มาเนี่ย มันก็ทำให้รถมันขี่ง่ายอยู่แล้วล่ะ อย่างคันเนี้ยโหมดสปอร์ตเนี่ยไอ้ ดี ซี ที traction เขาเนี่ยอยู่ในระดับสองเลยนะ ถ้าเป็นตัว Full Throttle เนี่ยโหมดสปอร์ตเนี่ยไอตัว traction เนี่ยมันเหลือหนึ่งเลยนะ <laughs> อันนี้เราก็ควบคุมนี่ขึ้นลงขึ้นลงได้จากตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นโหมด road ก็ไอ้ ดี ซี ที ก็เหลือสามเลยก็คุมเต็มเหนี่ยวเลยนะ แล้วก็ power medium เนี่ยคันเร่งไฟฟ้าก็จะเป็นระดับปานกลางนะครับ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตก็ high power เลยสำหรับคันเร่งไฟฟ้า ก็จะมีความหน่วงนะทำให้เราเปิดแล้วกำลังมันไม่มาหมดเร็ว ไม่มาทั้งหมดเร็ว เวลาเราอยู่ในพื้นที่ลื่น หรือพื้นที่หินกรวดที่มันไม่มั่นคงเนี่ย ตรงนี้ก็ช่วยได้ครับ ถือว่าดีถือว่าดี แล้วก็ทั้งสองรุ่นทุกรุ่นก็จะเป็นกุญแจเป็นกุญแจฝังชิปนะครับ ยังคงเป็นกุญแจอยู่นะ นี่ครับ แต่เห็นเขาบอกเป็นกุญแจฝังชิปนะเนี่ย เพราะว่ามันมีขึ้นแจ้งเตือนอยู่เข้าใจง่าย ๆ ครับ <laughs> นี้ฝาถังน้ำมันก็เป็นกุญแจนะครับ เนี่ยเบาะเบาะก็มีทำโลโก้สัญลักษณ์กากบาทนะ แล้วก็เป็นตัวอักษร Scrambler ครับ <laughs> จะจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Icon Yellow นะ อันนี้ก็คือเลือกเอาตามสีสันที่ชอบได้เลยครับ แต่ผมว่าเอาไปทำสีเล่นง่ายสบายๆเลย เพราะว่าตัวตัวถังถังน้ำมันเนี่ยกับชิ้นส่วนของเขาเนี่ยถูกทำให้ถอดออกได้ง่าย ๆเลย อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีท้ายนะ รู้สึกว่าตัว Full Throttle มันไม่มีท้าย แล้วตัว Full Throttle เนี่ยไฟเลี้ยวเขาเหมือนเป็นไฟเลี้ยวแต่ง เป็นไฟเลี้ยวเม็ดมาแล้วนะ อันนี้ยังเป็นไฟเลี้ยวแบบ เป็นไฟเลี้ยวรถปกติอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แต่ตัว Full Throttle มันเหมือนเป็นไฟเลี้ยวแต่งไปแล้วครับ สิ่งที่ตัว Icon Dark จะไม่ได้ไม่เหมือนตัว Full Throttle นะครับ ก็จะมีอกล่างเนาะอกล่างจะไม่ได้การ์ดอกล่างมา แล้วก็ไม่มี Quick Shifter นะครับ แล้วก็แฮนด์ก็จะไม่ได้เป็นแฮนด์ flat track ด้วยนะ เป็นแฮนด์อันนี้เป็นแฮนด์ flat bar ธรรมดาครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังก็จะเหมือนไม่ใช่เป็นไฟเลี้ยวแต่งเนาะ แล้วก็มีท้ายมานะ ต้องถ้าถ้าทำท้ายสั้นก็ไปถอดเอาเองครับก็มีข้อแตกต่างไม่มาก อ๋อ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ท่อ Termignoni ครับ อันนี้เป็นท่อธรรมดานะ <laughs> ตัวนั้นก็จะได้ท่อแต่งของ Termignoni มาเลย ก็ให้ทุ้มเสียงที่ไพเราะกว่านะ แล้วก็ดุดันกว่าด้วยแหละ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่า performance มันสูงกว่าท่อปกตินิดนึงครับ
รถสไตล์ Scrambler เนี่ยเวลาเราลุยเบาๆแบบนี้มันลุยได้อยู่แล้วครับ ก็ยืนขี่สบายๆนะ พอเป็นรถสไตล์ Scrambler มันยืนมันลุยเบาๆได้อยู่แล้วข้อดีครับ คือตัวรถมันไม่สูงครับแล้วรถมันเบา มันเลย มีทางแบบ กึ่งลุยนิดนึงอะมันเลยควบคุมง่ายไงข้อดีครับ ไม่ได้ มากแล้วก็ขาเราถึงพื้นสองข้างอะมันเลยสบาย <laughs> อ่าเราเดินทางกลับแล้วครับวันนี้ขี่ไปครับ โดยรวมๆแล้วนะครับใครที่ อยากมี Ducati คันแรกเนี่ย แล้วแบบว่าไม่ได้อยากขี่สปอร์ตจัดๆอย่างพวก Monster หรือว่า Panigale อะไรพวกนี้เนาะก็มาดู Scrambler ตระกูล Scrambler ได้นะเพราะว่า Gen สองของเขาเนี่ย Next-Gen ของเขาขี่ง่ายจริงๆ ผมว่าถ้าใครเป็นเจ้าของแล้วทำความคุ้นเคยกับรถมากสักหน่อยอ่ะ ทั้งคันเร่งทั้งอะไรฟังก์ชันต่างๆอ่ะผมว่าคุณขี่คันนี้ได้ยาวๆเลยนะด้วยสไตล์รถเป็นทรง modern คลาสสิกอยู่แล้วด้วยอ่ะมันมันมันไม่ค่อยเก่า เออ ถ้าเบื่อคุณก็อย่างที่บอกอ่ะคุณก็ไปทำสีก็ได้ทำสีเล่นก็ได้ รถมันมีความแบบเป็นมิตรมากเลยอ่ะสำหรับ Ducati นะแล้วก็ โมเดลเนี้ยการให้หน้าจอ ที เอฟ ที มามันทำให้รถแบบ มันมีฟังก์ชันการตอบสนองของรถสมัยใหม่มาครบหมดแล้วจริงๆ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้าทำให้มันควบคุมง่ายมากเลยเนี่ย ถ้าเราอยากจะเร่งแซงหรือจะอะไรเงี้ยกำลังมันมาแบบ มาได้ดั่งใจมากๆเลยครับ เรียกใช้ได้เท่าไหร่ก็มาผมว่ามันโอเคนะสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ เสถียรอยู่แล้วด้วยครับเครื่องยนต์ชุดนี้ แล้วก็ ความร้อนผมถือว่าน้อยด้วยแหละ อันนี้ก็อย่างที่รู้นะว่า Ducati เนี่ยเรื่องความร้อนเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว สมัยก่อนนะขี่กันขาไหม้ไข่สุก สำหรับตระกูล Scrambler เนี่ยถือว่าร้อนน้อยที่สุดแล้วครับ เครื่องมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ด้วยครับ แต่ผมมองว่าการจัดการความร้อนเขาก็ดีนะ มีพัดลมมีอะไรด้วยครับ แล้วก็มีหม้อน้ำ <laughs> อ๋ออ๋อไม่มีสิ ไม่มีหม้อน้ำ นี่ เป็นรถที่จัดได้เลยว่ามีกำลังเลยอ่ะเรียกก็มา ปึ๊บ เนี่ยเรียกก็มาเลยแป๊บเดียวก็ร้อยยี่แล้ว อื้อหือ รถมันคล่อง รถมันคล่องตัวมากๆครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันเรื่องราวสนุกๆคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ